ครับพี่น้องมาดูตั๊กแตนวันนี้นะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะได้ประมาณ 10 มิลหรือว่า 1 เซนแล้วนะครับเนี่ยตัวโตเท่ากับ 1 เซนแล้วนะครับ นี่นะ เริ่มกินแล้วนะครับ กินใบตอง วันละใบวันละ 2 ใบแล้วนะครับเนี่ยเริ่มกินเก่งแล้ว ตัวโตขึ้นมากแล้วนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับนี่ก็ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลม พัดน้ำ นะน้ำอะไรกระเด็น น้ำสาดมาใส่นะครับ นี่ก็เริ่มกินหนัก กินมากแล้วนะครับ นี่เขาจะชอบบินไปอยู่แถวแสงนะมีแสงนี่เขาจะไปอยู่ นี่ก็ถือว่าโตมากกว่าเดิมแล้วนะครับ ก็น่าจะรอดนะดูท่าทางไปแล้วนะครับ เนี่ยบางตัวก็ลอกคราบแล้วเนี่ยตัวนี้กำลังลอกคราบนะครับ เนี่ยตัวนี้นี่กำลังลอกคราบนะครับ เนี่ยกำลังลอกคราบ นี่ก็เริ่มลอกคราบไป ชุดหนึ่งแล้วนะครับ จนเริ่มกินแล้วนะ กระโดดเก่งแล้วนะเริ่มกระโดดเก่งเริ่มกินเก่งครับ นี่ก็น่าจะหลายตัวอยู่นะครับชุดนี้นะ เรียกเป็นการเลี้ยงครั้งแรกนะครับก็ยังหาประสบการณ์ไปก่อนนะครับ กับการเลี้ยงตั๊กแตน ก็รวมๆแล้วชุดเลี้ยงชุดนี้นะครับนี่ชุด ฐาน กันมดนะฮะกับ มุ้งตัวนี้ก็ราวๆประมาณ200กว่าบาทนะ300นะไม่เกิน300นะครับ ตัวนี้นะครับ